สวัสดีครับนักเรียน พบกับครูอีกแล้วนะครับ กับคุณครูอาคมแซ่ลิมนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในวิชาพระพุทธศาสนานะครับ เรื่องที่เราจะเรียนกันในต่อไปนี้ก็คือ เรื่องการปฏิบัติตนในศาสนาพิธีครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าการปฏิบัติตนในศาสนาพิธีเนี่ยเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะครับ แน่นอนครับ ชื่อก็บอกว่าเป็นเรื่องของการปฏิบัติตนเกี่ยวกับศาสนาพิธีใช่ไหมครับ นักเรียนหลังจากเรียนเรื่องนี้ไปแล้วเนี่ยเราก็ควรจะมีความรู้และสามารถปฏิบัติตน และก็พิธีกรรมต่างๆนะครับ รวมถึงศาสนาพิธีเนี่ยสามารถปฏิบัติตนได้ถูกต้องนั่นเองครับโอเคครับ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องนะครับ เราก็มีคำถามชวนคิดมาถามนักเรียนนะครับคำถามแรกนะครับ จะถามนักเรียนว่านักเรียนเคยเข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนาอะไรบ้าง วงเล็บนะครับ ศาสนาที่ตนเองนับถือนะครับ แน่นอนครับเราก็จะมีการทำบุญใช่ไหมครับ ถ้าเป็นชาวพุทธก็จะมีการเวียนเทียนใช่ไหมครับ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ใช่ไหมครับ งานศพหรืองานอวมงคลใช่ไหมครับโอเค ก็จะมีลักษณะของพิธีกรรมที่แตกต่างหลากหลาย แต่ครูเชื่อว่าทุกคนนะครับเคยเข้าร่วมพิธีกรรมใดพิธีกรรมหนึ่งในศาสนาแน่ๆนะครับโอเคครับ เรามาดูกันต่อครับ จากภาพครับ นักเรียนช่วยกันดูภาพนี้นะครับ ภาพครับนักเรียนคิดว่าเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตชาวพุทธอย่างไรครับ ดูภาพและช่วยกันตอบคำถามหน่อยครับ แน่นอนทุกคนช่วยกันตอบใหญ่เลยนะครับ เราเห็นอะไรบ้างในภาพ เห็นพระสงฆ์นักเรียนลองนับสิครับ พระสงฆ์มีจำนวนกี่รูป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 รูป มีคนมีโต๊ะหมู่บูชา มีเสื่อใช่ไหมครับ มีขันน้ำมนต์ใช่ไหมมีบาตรใช่ไหมครับ แล้วก็มีคนกำลังนั่งฟังพระ นักเรียนลองเดาสิครับว่ามันเป็น พิธีกรรมใดหรือเป็นศาสนาพิธีใดครับ แน่นอนหลายคนตอบมาว่าเป็นพิธีการทำบุญเลี้ยงพระใช่ไหมครับ หรือบางคนก็ตอบว่าการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ก็ตามนะครับ ก็ถูกต้องนะครับ ทีนี้ถามว่าเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตชาวพุทธอย่างไรล่ะครับ แน่นอนครับพิธีนี้เป็นพิธีที่เราเรียกกันว่าบุญพิธีใช่ไหมครับ จะเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้แก่ผู้ที่ทำพิธีเหล่านี้นะครับ หรือเจ้าภาพในงานนี้นั่นเองนะครับ ก็เป็นความเชื่อของชาวพุทธนะครับ ในการ การปฏิบัติตนเกี่ยวกับศาสนาพิธี ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับ เมื่อถ้าบ้านเรามีงานหรือในโรงเรียนเรามีงานแล้วเนี่ยเราจะเรียนรู้การปฏิบัติตนอย่างไรในศาสนาพิธี โอเคนะเราจะมารู้กันว่าเราควรจะปฏิบัติตนอย่างไร เช่นการจัดโต๊ะหมู่บูชา การจุดธูปเทียนควรทำอย่างไรเนาะเพราะว่าในอนาคตเนี่ยเราอาจจะได้เป็นส่วนหนึ่งในผู้ดำเนินการในศาสนาพิธีครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะว่าการปฏิบัติตนในศาสนาพิธีเนี่ยเราต้องเข้าใจความหมายก่อนว่าศาสนาพิธีเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็มีอะไรบ้างนะครับ ศาสนาพิธีนะครับมาจากคำสองคำคือคำว่าศาสนาก็คือศาสนานั่นแหละครับ กับคำว่าพิธี ศาสนาหรือศาสนาก็คือสิ่งที่เรานับถือใช่ไหมครับ ส่วนพิธีก็คือพิธีกรรมครับ ก็จะเป็นลักษณะของการปฏิบัติตามความเชื่อความคิดในศาสนานั้นๆนะครับ ก็เริ่มต้นในกรอบข้อมูลที่เราให้ไปนะครับ ก็คือพิธีทำบุญนะครับ พิธีทำบุญหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบุญพิธีนะครับ ก็จัดเป็นศาสนาพิธีอย่างหนึ่งในจำนวนศาสนพิธีที่มีทั้งหมด 4 ประเภท ได้แก่กุศลพิธี บุญพิธี ทานพิธี และปกิณกะพิธีนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลครับในการจัดทำบุญใช่ไหมหรือพิธีบุญเนี่ยก็ตามหลักความเชื่อทางศาสนานะครับ ตามหลักธรรมที่เราเรียกกันว่าบุญกิริยาวัตถุ3หรือบุญกิริยาวัตถุ10นะครับก็เป็นความเชื่อด้านการสืบทอดธรรมเนียมประเพณีนะครับ แล้วก็โดยมากเนี่ยการทำพิธีบุญต่างๆเนี่ยคนส่วนใหญ่โดยเฉพาะชาวพุทธเนี่ยก็จะทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคนที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ ก็มักจะเน้นในรูปแบบของการเลี้ยงพระนะครับ ตักบาตรการถวายจตุปัจจัยนักเรียนเข้าใจคำว่าจตุปัจจัยไหมครับจตุแปลว่า4ใช่ไหมครับ ปัจจัยก็คือสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิต หรือสิ่งที่เป็นหลักในการดำเนินชีวิต 4 ประการนั่นเองนะครับ ให้แก่พระภิกษุสงฆ์เป็นสำคัญนั่นเองนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่ามีลักษณะอย่างไรกันบ้างนะครับ ลักษณะของพิธีบุญนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภท ก็คือพิธีบุญของงานมงคล แล้วก็งานอวมงคลครับพิธีทำบุญงานมงคลเนี่ยก็จะเป็นพิธีงานบุญที่จัดขึ้นเพื่อความสุขความเจริญ เป็นงานรื่นเริงเกี่ยวกับเรื่องสิริมงคลต่างๆนะครับ ก็จุดประสงค์มุ่งเน้นเรื่องของการเฉลิมฉลอง แล้วก็การสร้างความอยู่เย็นเป็นสุขให้กับผู้ที่จัดงานนะครับ ไม่ว่าการจะเป็นการจัดทำบุญวันเกิดทำบุญขึ้นบ้านใหม่ทำบุญงานบวชงานแต่งงานเป็นต้นนะครับ ส่วนด้านที่2นะครับเป็นพิธีทำบุญงานอวมงคล งานอวมงคลก็คือเป็นบุญเกี่ยวกับการทำเกี่ยวกับผู้ล่วงลับหรือคนตายครับ ก็จะเป็นงานที่ไม่ได้มงคลหรือสร้างความรื่นเริงเท่าไหร่นัก แต่เป็นเรื่องของการนึกถึงผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว นึกถึงบรรพบุรุษต่างๆ ก็จะแบ่งย่อยออกเป็น2ประเด็นก็คือการทำบุญหน้าศพนะครับ ก็คือการทำบุญในขณะที่ ตั้งบำเพ็ญกุศลศพนั่นเองก็คือถ้ามีใครเสียชีวิตใช่ไหมครับก็จะมีการบำเพ็ญกุศลศพ3วัน7วัน5วันแล้วแต่นะครับแล้วแต่เจ้าภาพที่จะจัดงานนะครับส่วนอีกอันนึงก็คือการทำบุญอัฐิก็คือการทำบุญกระดูกนั่นแหละครับถ้าพูดภาษาทั่วๆไปก็คือการทำบุญกระดูกหลังจากที่ทำการฌาปนกิจแล้วก็คือเผาแล้วนะครับก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลถึงผู้ที่ล่วงลับไปนะครับหรือผู้ที่ถึงแก่กรรมไปหลังจากที่เผาไปเรียบร้อยหรือฌาปนกิจไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับทีนี้ เรารู้แล้วว่าวิธีการทำบุญเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ประเภทก็จะเป็นบุญที่เกี่ยวข้องกับงานมงคลแล้วก็งานอวมงคลทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าในการดำเนินงานศาสนาพิธีเกี่ยวข้องกับงานบุญต่างๆเนี่ย องค์ประกอบสำคัญมากๆหรือสิ่งสำคัญที่สุดในการดำเนินศาสนาพิธีนั่นคือพระสงฆ์นะครับพระสงฆ์จะเป็นผู้นำทางศาสนาในการดำเนินพิธีกรรมต่างๆโดยเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าในแต่ละประเภทเนี่ยจะมีลักษณะของการใช้ภิกษุสงฆ์อย่างไรนะครับการนิมนต์ภิกษุสงฆ์ในงานมงคลนะครับหรืองานบุญเนี่ยจะนิมนต์มาในจำนวนคี่จำนวนคี่ก็คือจำนวนที่หารด้วย2ไม่ลงตัวถูกไหมครับก็เช่น นิมนต์พระมา5รูป7รูป9รูปนะครับยกเว้นงานมงคลสมรสที่จะนิมนต์พระมาเป็นจำนวนเลขคู่เนื่องจาก งานแต่งงานใช่ไหมครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคู่รักใช่ไหมครับเขาก็เลยจะนิมนต์พระมาเป็นจำนวนเลขคู่แต่แน่ๆนะครับในการแต่งงานหรืองานมงคลสมรสจะไม่นิมนต์พระจำนวน4รูปนะครับเด็ดขาดเพราะการนิมนต์พระจำนวน4รูปจะดูบรรทัดล่างเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องของงานอวมงคลครับการจัดงานหรือการจัดศาสนพิธีแบบงานอวมงคลเนี่ยก็จะนิมนต์พระภิกษุมาเป็นจำนวนคู่นะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในที่4รูปนะครับมาสวดมาติกาบังสกุลหรือสวดมาติกาบังสุกุลนะครับ ออกเสียงได้2แบบนะครับแล้วก็สวดพระพุทธมนต์นะครับก็จะมีนิยม8รูป10รูปบ้างนะครับในการสวดพระพุทธมนต์หรือเจริญพุทธมนต์ตอนเย็นนะครับ ต่อไปนะครับ การเตรียมที่ตั้งพระพุทธรูปและเครื่องบูชานะครับแน่นอนครับเวลาเราไปในศาสนพิธีเนี่ยสิ่งที่ตั้งเป็นองค์สำคัญนะครับนั่นก็คือการจัดโต๊ะหมู่บูชานั่นเองหรือเครื่องบูชานะครับการจัดเตรียมพระพุทธรูปหรือโต๊ะหมู่บูชาเนี่ยก็จะจัดในรูปแบบที่เป็นหมู่3ก็คือมี3ตัวหมู่5นะครับจัดเป็นโต๊ะ5ตัวหมู่7หรือหมู่9ตามความเหมาะสมแล้วก็ขนาดพื้นที่นะครับโดยมีการอัญเชิญพระพุทธรูปเนี่ยวางไว้บนสูงสุดในโต๊ะหมู่บูชานะครับแล้วก็จะมีการจัดเครื่องประกอบบูชาต่างๆนะครับโดยประกอบไปด้วยด้านล่างนะครับก็จะมีการประกอบด้วย กระถางธูปนะครับแล้วก็เชิงเทียนใช่ไหมครับส่วนด้านบนที่ล้นหลั่นกันไปเนี่ยก็จะประกอบด้วยพุ่มดอกไม้แจกันดอกไม้นะครับหรือจะมีพระพุทธรูปอื่นๆนะครับประกอบในโต๊ะหมู่บูชาด้วยเช่นกันแต่พระที่เป็นพระพุทธรูปองค์ประธานเนี่ยจะอยู่สูงสุดของโต๊ะหมู่บูชาครับ ต่อไปนะครับ เรื่องของการวงด้ายสายสิญจน์นะครับการวงด้ายสายสิญจน์เนี่ยก็เป็นวิธีหรือพิธีกรรมนะครับที่สืบเนื่องมาจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับเราได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมของพราหมณ์ฮินดูมาโดยเรามักจะกระทำในงานมงคลนะครับเป็นการนำสายสิญจน์ที่นิยมใช้จำนวน9เส้นนะครับวนจากฐานพระพุทธรูปนะครับ3รอบเวียนไปทางขวานะครับทักขิณานุวัตรนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วโยงไปยังภาชนะที่เตรียมไว้สำหรับใส่น้ำมนต์ก็คือขันน้ำมนต์นั่นเองสายสิญจน์เนี่ยเปรียบเสมือนตัวแทนของพระพุทธเจ้าครับนำมาวางไว้หน้าโต๊ะหมู่บูชาหรือใกล้กับพระภิกษุที่เป็นประธานแล้วก็มีขันน้ำมนต์พร้อมกับเทียนเพื่อจะทำพิธีกรรมต่อมานั่นก็คือการทำน้ำมนต์เพื่อปะพรมในงานหลังจากที่พระสงฆ์สวด พระพุทธมนต์แล้วนะครับสำหรับงานอวมงคลนะครับก็จะมีการใช้สายสิญจน์เป็นสายโยงต่อจากโลงศพมาถึงอาสนะสงฆ์นะครับซึ่งต้องอยู่ตำแหน่งต่ำกว่าพระพุทธรูปนะครับเชื่อมต่อไปที่พานภูษาโยงระหว่างโต๊ะหมู่กับประธานสงฆ์นะครับเพื่อใช้บังสุกุลเราเรียกว่าภูษาโยงนั่นเองและแน่นอนครับการวงด้ายสายสิญจน์นะไม่ว่าจะเป็นงานมงคลหรืองานอวมงคลเนี่ยตามหลักการแล้วเนี่ยสายสิญจน์ถือเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าใช่ไหมครับถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากๆดังนั้นผู้ร่วมงานหรือผู้เข้าร่วมศาสนพิธีเนี่ยต้องไม่ข้ามสายสิญจน์หรือเหยียบสายสิญจน์นะครับเราก็จะถือการใช้ลอดสายสิญจน์นะครับเพราะว่าการข้ามเนี่ยจะถือว่ามันจะไม่เป็นสิริมงคลแล้วก็เป็นการไม่เคารพศพถ้าเราข้ามผ้าภูษาโยงเป็นต้นนะครับนี่คือลักษณะของการวงด้ายสายสิญจน์นะครับ ไปต่อเลยนะครับเรื่องของการปูลาดอาสนะปูลาดอาสนะคืออะไรอาสนะคือที่ตั้งนะครับหรือที่นั่งของพระภิกษุนะครับก็จะสามารถทำการปูลาดอาสนะได้2วิธีนะครับวิธีแรกก็คือยกพื้นอาสนะให้สูงขึ้นโดยการใช้เตียงวางต่อกันให้ยาวพอจำนวนภิกษุสงฆ์นะครับอย่างที่งานหลายๆงานถ้ามันมีเนื้อที่มากๆนะครับเขาก็จะมีโต๊ะนะครับขนาดใหญ่แล้วก็ตั้งแล้วก็มีการปูลาดอาสนะนะครับตามจำนวนพระภิกษุสงฆ์ที่นิมนต์มานะครับแล้วก็ปูด้วยผ้าขาวมีอาสนะนั่งอีกชั้นหนึ่งนะครับแต่ถ้าในพื้นที่ที่มันแคบนะครับหรือเป็นพื้นที่ทั่วไปธรรมดาธรรมดาเนี่ยเขาก็จะมีการปูลาดอาสนะกับพื้นธรรมดานะครับแล้วก็มีผ้าขาวเนี่ยมารองอาสนะเพื่อให้แตกต่างจากพื้นที่นั่งของฆราวาสนะครับหรือการใช้เสื่อปูนะครับเพื่อแตกต่างกับพื้นที่ของคนที่เข้าร่วมในงานนะครับก็เป็นการจัดอาสนะให้กับภิกษุสงฆ์โดยเฉพาะนะครับซึ่งการจัดอาสนะเนี่ยก็ต้องจัดไว้ทางซ้ายของโต๊ะหมู่บูชานั่นเองนะครับอย่างภาพที่เห็นก็จะมีโต๊ะหมู่บูชาใช่ไหมครับแล้วก็ถัดไปทางซ้ายมือของโต๊ะหมู่บูชาเนี่ยก็จะเป็นการจัด ที่เราเรียกกันว่าการปูลาดอาสนะนั่นเองครับ ต่อไปเป็นเรื่องของการเตรียมเครื่องรับรองนะครับ เครื่องรับรองที่จำเป็นเนี่ยก็ได้แก่ที่ตั้งพัดนะครับ พร้อมพัดรองนะครับ กระดาษเช็ดกระโถนภาชนะน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นนะครับธรรมเนียมการปฏิบัติเกี่ยวกับการเตรียมเครื่องรับรองเนี่ยก็จะมีการจัดไว้ที่ขวามือของพระภิกษุเสมอนะครับสำหรับกระโถนเนี่ยจัดไว้ข้างในสุดนะครับ ถัดออกมาก็จะเป็นภาชนะที่ใส่น้ำร้อนและน้ำเย็นนะครับ รวมถึงเครื่องดื่มต่างๆนะครับ ที่จะรับรองพระภิกษุสงฆ์ในการเข้าร่วมศาสนพิธีครับ ต่อมานะครับเรามาดูเรื่องของการจุดธูปเทียนนะครับ การจุดธูปเทียนเนี่ยเป็นหนึ่งในขั้นตอนที่สำคัญนะครับของเจ้าภาพนะครับ ในการที่จะต้องรู้ว่าเราจะต้องมีกระบวนการในการจุดธูปเทียนอย่างไรให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็เหมาะสมนะครับ โดยการจุดธูปเทียนเนี่ยจะเริ่มจากการจุดเทียนก่อนจุดธูปนะครับ แล้วก็จะมีการจุดแบบเทียนต่อเทียนที่เราเรียกกันว่าการใช้เทียนชนวนนั่นเองเป็นตัวจุด โดยการจุดนะครับจะเริ่มจุดจากด้านขวาของพระพุทธรูปนะครับ แล้วก็จุดด้านซ้าย หลังจากนั้นจึงจะจุดธูปจำนวน 3 ดอกนะครับ หลังจากนั้นเจ้าภาพจะต้องกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ครับ การจุดแบบนี้นะครับจะเป็นลักษณะของการจุดทั่วไปนะครับ ทั้งงานมงคลและงานอวมงคลนะครับ เป็นหลักการสากลของการทำศาสนพิธีด้านการจุดธูปเทียนนะครับ แต่ในงานอวมงคลเนี่ยก็จะมีการจุดธูปเทียนบูชาพระธรรมที่หน้าตู้พระธรรมด้วยนะครับ เพิ่มเติมขึ้นมา ส่วนการจุดธูปบูชาศพนะครับ ก็แน่นอนครับเราจะใช้การจุดธูป1ดอกไม่ต้องจุดเทียนนะครับ แล้วก็ถ้าหากเป็นการ จุด ธูปบูชาพระภิกษุนะครับศพที่เป็นศพของพระภิกษุเนี่ยก็จะกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะครับ แต่ถ้าเป็นศพของฆราวาสหรือศพของคนทั่วไปเนี่ยก็ให้กราบ1ครั้งโดยไม่แบมือนะครับ นี่คือหลักการของการจุดธูปเทียนนะครับ เพื่อบูชาสิ่งต่างๆในศาสนาพิธีครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องของข้อปฏิบัติในวันเลี้ยงพระครับ มาดูกันดีกว่านะครับ อันแรกนะครับที่เป็นข้อปฏิบัติในการเลี้ยงพระคือการถวายข้าวพระพุทธครับ การถวายข้าวพระพุทธคืออะไรครับนักเรียน การถวายข้าวพระพุทธเนี่ยเป็นการถวายภัตตาหารให้แก่พระพุทธรูปนะครับ ก็ไม่ต่างกันจากการถวายภัตตาหารให้แก่พระภิกษุสงฆ์แล้วครับ แต่ว่าการถวายข้าวพระพุทธเนี่ยก็ต้องมีการจัดสำรับเพื่อถวายข้าวพระพุทธที่ไม่ควรจัดแบบลวกๆ จัดแบบลวกๆคือจัดแบบส่งๆอะครับ จัดแบบไม่ได้ตั้งใจจัด ซึ่งเจ้าภาพเนี่ยจะต้องเป็นผู้ถวายแล้วก็จัดด้วยความตั้งใจ เราจัดถวายพระภิกษุอย่างไรก็ควรจะจัดถวายพระพุทธอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ เมื่อพระภิกษุเจริญพระพุทธมนต์ใกล้จบเนี่ยก็จะมีการจุดธูป3ดอกปักไปที่กระถางธูปประนมมือ ทีนี้นักเรียนครับเราลองมาสวดพร้อมกันกับการถวายข้าวพระพุทธดีกว่า ถ้าพร้อมแล้วเราพนมมือพร้อมกันเลยนะครับ มาสวดพร้อมกันนะครับกล่าวพร้อมครูนะครับ อิมัง สูปะพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โภชนัง อุทกัง วรัง พุทธัสสะ ปูเชมิ นี่ก็จะเป็นบทสวดการถวายข้าวพระพุทธนะครับ ถ้าเรามาดูคำแปลนะครับคำแปลก็คือข้าพเจ้าขอบูชาข้าวสุกแห่งข้าวสาลีพร้อมด้วยแกงกับข้าวและน้ำอันประเสริฐนี้แด่พระพุทธเจ้าครับ ต่อไปนะครับเป็นการถวายไทยธรรมนะครับไทยธรรมคืออะไรนะครับไทยธรรมคือเครื่องของทำบุญต่างๆที่เราจะใช้ถวายพระนะครับอันเป็นเครื่องอัฐบริขารหรือเครื่องจำเป็นสำหรับภิกษุทั้งหมด8อย่างนะครับอัฐ หมายถึง8นะครับ ก็เป็นเครื่องใช้สอยสำหรับพระภิกษุ8อย่างมีอะไรบ้างนะครับมีสบง มีจีวรนะครับมีสังฆติมีบาตร มีดโกนหรือมีดตัดเล็บนะครับ เข็มประคตเอวแล้วก็กระบอกกรองน้ำนะครับ การถวายเครื่องไทยธรรมเนี่ยจะกระทำในช่วงสุดท้ายของการทำพิธีทำบุญนะครับคือหลังจากที่พระภิกษุเนี่ยฉันภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นหน้าที่ของเจ้าภาพนะครับที่ต้องเป็นผู้ประเคนให้แก่พระสงฆ์หรืออาจมอบให้ญาติหรือตัวแทนนะครับหรือแขกที่เข้าร่วมพิธีเนี่ยช่วยกันประเคนก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการถวายไทยธรรมครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการกรวดน้ำครับการกรวดน้ำเป็นขั้นตอนสุดท้ายท้ายสุดของการทำบุญครับไม่ว่าจะเป็นการทำบุญมงคลหรืออาวมงคลเนี่ยเราก็จะจบด้วยการกรวดน้ำครับการกรวดน้ำกระทำเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษหรือผู้ล่วงลับไปแล้วนั่นเองนะครับหรือผู้ที่เราต้องการจะอุทิศส่วนกุศลให้จริงๆเนี่ยหลักการของการกรวดน้ำเนี่ยเราอุทิศให้ใครก็ได้นะครับทั้งผู้ที่ ล่วงลับไปแล้วหรือยังไม่ล่วงลับก็ได้นะครับโดยการรินน้ำใส่ภาชนะรับรองนะครับเพื่อเป็นเครื่องบ่งถึงเจตนาที่เราจะอุทิศให้ ทีนี้เรามาลองสวดบทกรวดน้ำแบบย่อๆนะครับทุกคนพร้อมแล้วประนมมือนะครับแล้วก็สวดตามครูนะครับ อิทัง เม ญาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโยนะครับ ขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด สาธุ นี่ก็จะเป็นบทของการกรวดน้ำนะครับเป็นบทแบบย่อนะครับจริงๆก็จะมีบทแบบยาวนะครับแต่ เรารู้แบบบทแบบย่อก็ไม่เป็นไรนะครับก็สามารถประกอบศาสนพิธีได้เช่นกันนะครับ ต่อนะครับท้ายที่สุดนะครับก่อนที่เราจะจบเรื่องนี้ไปเรามีคำถามชวนคิดถามนักเรียนครับจากการที่เราพูดถึงหลักการปฏิบัติตนในศาสนพิธีเรียนเรื่องศาสนพิธีมาตั้งแต่ต้นนะครับคำถามข้อแรกครับถามว่าเพราะเหตุใดครับชาวพุทธจึงต้องมีการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาครับ ตอบกันมาหลากหลายมากเลยนะครับครูเชื่อว่าคำตอบหลายๆคนเนี่ยไม่ผิดเลยนะครับถูกต้องแน่ๆนะครับ เพราะเหตุใดชาวพุทธนะครับจึงต้องมีการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าพิธีกรรมทางศาสนาเป็นหลักการดำเนินเกี่ยวกับความเชื่อในศาสนานั้นๆใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้การปฏิบัติตนตามหลักศาสนาหรือความเชื่อทางศาสนาเนี่ยเป็นพิธีกรรมหรือมีรูปแบบมีขั้นตอนตามหลักการดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีพิธีกรรมหรือศาสนาพิธีที่สำคัญได้มีการบัญญัติไว้ว่าควรจะมีลำดับขั้นตอนใดก่อนและหลังเพื่อที่การปฏิบัติตนหรือการปฏิบัติพิธีหรือการประกอบพิธีเนี่ยจะสามารถดำเนินการได้ถูกต้องเหมาะสมนะครับข้อที่2ครับถ้าหากชาวพุทธไม่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาจะส่งผลอย่างไรครับ นักเรียนช่วยกันตอบหน่อยครับ ถ้าเราไม่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเลยจะส่งผลอย่างไร แน่นอนครับเฉลยนะครับถ้าเราไม่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเนี่ยก็จะส่งผลให้เราเนี่ยขาดความเชื่อใช่ไหมครับขาดการดำเนินกิจกรรมทางด้านความเชื่อต่างๆหรือเราจะปฏิบัติตนไม่ตรงหลักการของการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา รวมทั้งพิธีกรรมบางพิธีกรรมเนี่ยมันเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลใช่ไหมครับเป็นเรื่องของด้านจิตใจความเชื่อแล้วก็เป็นเรื่องของ กิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทางศาสนาเมื่อเราไม่ทำเนี่ยมันก็จะถือว่าไม่ได้เป็นการสืบทอดศาสนาให้คงอยู่ต่อไปแล้วก็มันจะไม่ได้เสริมสร้างความเป็นสิริมงคลครับแล้วก็จะไม่เกิดความศักดิ์สิทธิ์แก่ผู้ปฏิบัตินั่นเองนะครับดังนั้นเราจึงเห็นได้ว่าศาสนาพิธีเนี่ยหรือพิธีกรรมต่างๆในศาสนาล้วนเป็นองค์ประกอบที่สำคัญต่อการเกิดขึ้นของศาสนาครับเพื่อสืบทอดความเชื่อแนวคิดและการปฏิบัติให้คงอยู่สืบไปนั่นเองครับ ทีนี้เรามีภาระงานชิ้นงานครับแน่นอนครับเรียนกับครูก็ต้องมีภาระงานและก็ชิ้นงานใช่ไหมครับ เราจะมีภาระงานชิ้นงานที่เรียกกันว่าอนุรักษ์พิธีกรรมทางศาสนาครับโดยครูจะให้นักเรียนแต่ละคนนะครับเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาใน1วันนะครับ1วันสำคัญนะครับ เลือกมา1วันนะครับแล้วก็วิเคราะห์เกี่ยวกับความสำคัญดังกล่าวนะครับพร้อมทั้งเสนอแนวทางในการปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมนะครับตั้งแต่เริ่มพิธีกรรมจนจบพิธีกรรมเลยนะครับหลังจากนั้นนำเสนอประโยชน์ที่ตนเองได้รับจากการเข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนานั้นๆนะครับเลือกมา1วันนะครับ1อย่างอะไรก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการทำบุญตักบาตรเวียนเทียนได้หมดเลยนะครับทีนี้เมื่อเราสรุปข้อมูลตามที่ครูบอกไว้แล้วเนี่ยการนำเสนอข้อมูลจะให้นักเรียนนำเสนอข้อมูลเป็นอินโฟกราฟิกนะครับแล้วก็เผยแพร่ความรู้สู่โลกออนไลน์ครับ โอเคนะครับเราเคยทำอินโฟกราฟิกมาก่อนแล้วเนาะเราก็สามารถดำเนินการทำกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ได้นะครับแล้วก็เผยแพร่ข้อมูลผ่านช่องทางออนไลน์แล้วครูจะรอดูผลงานของพวกเรานะครับกับนักอนุรักษ์พิธีกรรมทางศาสนาครับ สุดท้ายนี้นะครับก่อนที่จะจบเรื่องนี้ไปนะครับเราก็จะมาสรุปบทเรียนร่วมกันนะครับ ตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้นะครับที่เราสอนกันมาเนี่ยในเรื่องของหลักการปฏิบัติตนตามศาสนพิธีความหมายของศาสนพิธีหรือลำดับความสำคัญขั้นตอนต่างๆในการปฏิบัติตนเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าการทำบุญหรือการปฏิบัติตนตามศาสนพิธีเนี่ยเป็นการประกอบกรรมดีตามความเชื่อตามขนบธรรมเนียมประเพณีแน่นอนครับเราทำเพื่อความเป็นสิริมงคลและก็ความสุขใช่ไหมครับแล้วก็จะจัดขึ้นในทั้งงานมงคลหรืองานที่มันไม่ได้เป็นมงคลก็ตามเนี่ยเราก็จะจัดเพื่อที่จะหวังจะได้รับผลแห่งอานิสงส์ของการทำบุญเหล่านั้นนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยก็ต้องการให้แขกผู้เข้าร่วมพิธีกรรมต่างๆเนี่ย มีการ เกิดสิริมงคลแล้วก็แน่นอนครับท้ายที่สุดเราเรียนรู้เพื่ออะไรเราเรียนรู้เพื่อจะปฏิบัติศาสนพิธีต่างๆเหล่านี้ได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมครับ เป็นยังไงบ้างครับวันนี้เราเรียนเรื่องของการปฏิบัติตนตามศาสนาพิธีไปแล้วหวังว่านักเรียนทุกคนคงได้ความรู้และความเข้าใจและสามารถปฏิบัติตนได้ถูกต้องเหมาะสมเกี่ยวกับศาสนาพิธีต่างๆที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะการประกอบพิธีทำบุญนะครับ ต่อไปครูจะมาสอนเรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวเราติดตามกันในครั้งหน้านะครับแล้วก็หวังว่าเราจะได้เจอกันแล้วก็หวังว่าจะได้เห็นผลงานที่สวยงามของนักเรียนนะครับ ส่วนวันนี้นะครับก็ครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็เจอกันในเรื่องราวบทหน้านะครับโชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ